ทุกคนหลังจากดูคลิปพอสอบเกามานานในที่สุดก็ได้ลอง คืองงมากว่าเออเขาใช้อะไรทำไมมาร์กเสร็จแล้วแผ่นมาร์กมันเป็นแบบใสๆ สุดท้ายก็คือหาจนเจอมันคือมาสก์ของ Biodance เป็นแผ่นมาร์กคอลลาเจนพรีเมียมเข้มข้นที่มีเทคโนโลยีและเทคโนโลยีความสดให้อยู่ในแผ่น แผ่นมาร์กจะเรียบไปกับหน้าเลย เรียบแบบนี้ เออ เป็นสีขาว แล้วความระดับปกติมาร์กหน้าเสร็จก็จะแบบไปจกน้ำที่อยู่ในซองอะมาแบบเออทาคอต่อ แต่อันเนี้ยมันไม่มีเว้ยทุกคน มันเหมือนกับว่าพวกคอลลาเจนพรีเมียมอะมันอยู่ในแผ่นมาร์กนี้หมดแล้ว แล้วเขาบอกว่าเราควรจะต้องมาร์กให้น้องทำงานเนี่ยขั้นต่ำอย่างน้อย สามถึงสี่ ชั่วโมง หรือว่าถ้าจะให้ดีก็คือข้ามคืนไปเลย อันเนี้ยคือผ่านไปประมาณคือเกือบสองชั่วโมง อันนี้เริ่มลังเลแล้วว่า เอ๊ะ จะไปต่อหรือพอแค่นี้ พอไปต่อและนี่คือผลลัพธ์ที่ได้ มันแบบ โอ้ หน้ามันมีความฉ่ำ มันมีความแน่นของผิว มันรู้สึกได้เลยว่าไอ้รูขุมขนก่อนนอนอ่ะ มันรู้สึกว่ารูขุมขนมันกว้างกว่านี้ แต่เนี้ยคือมันจะมีความเงาบนหน้าและหน้าแน่นขึ้นมาก และที่สำคัญคือไอ้แผ่นมาสก์ที่มันลอกออกมา มันเหมือนมันมีสิ่งสกปรกติดออกมากับแผ่นมาสก์อันนี้ด้วย มันแปลกมากทุกคน คือตอนนี้ยกให้มาสก์ตัวนี้เป็นมาสก์อันดับหนึ่งในใจเลยค่ะ